ซูเราะห์อัตตะกาซุร ซูเราะห์อัตตะกาซุรเป็นบทบัญญัติมักกียะห์มี8อายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัตตะกาซุร ซูเราะห์อัตตะกาซุรเป็นซูเราะห์มักกียะห์ซึ่งกล่าวถึงการพะวงของมนุษย์อยู่กับสิ่งยั่วยวนต่างๆของการดำเนินชีวิตและการแข่งขันกันเพื่อรวบรวมสิ่งไร้สาระหาประโยชน์อะไรไม่ได้ของโลกดุนยาจนกระทั่งความตายมาพัดพรากเอาความเพลิดเพลินของพวกเขาไปเสียและมันได้มาเยือนพวกเขาโดยฉับพลันไม่รู้สึกตัว และมันก็ได้โยกย้ายพวกเขาจากบ้านพักไปสู่กุโบร์ ซูเราะห์นี้ได้เตือนซ้ำการห้ามปรามและการเตือนทั้งนี้เพื่อเป็นการขู่สำทับมนุษย์และเตือนพวกเขาให้สำนึกถึงความผิดของพวกเขาเนื่องจากพวกเขาพะวงอยู่กับสิ่งที่จะสูญเสียไปมากยิ่งกว่าสิ่งที่ยังคงอยู่กับพวกเขาเปล่าเลยพวกเขาจะได้รู้แล้วก็เปล่าเลยพวกเขาจะได้รู้ ซูเราะห์ได้จบลงด้วยการชี้แจงถึงภัยพิบัติต่างๆและสิ่งที่น่าหวาดกลัวซึ่งพวกเขาจะได้พบในวันอาคิเราะห์ซึ่งในวันนั้นจะไม่มีใครผ่านพ้นหรือรอดไปได้นอกจากมุมินผู้ศรัทธาซึ่งได้กระทำเอาไว้
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
การสะสมทรัพย์สมบัติเพื่ออวดอ้างได้ทำให้พวกเจ้าเพลิดเพลินจนกระทั่งพวกเจ้าได้เข้าไปเยือนหลุมฝังศพ
كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون.
เปล่าเลยพวกเจ้าจะได้รู้ แล้วก็เปล่าเลยพวกเจ้าจะได้รู้
كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم.
มิใช่เช่นนั้นถ้าพวกเจ้าได้รู้อย่างแท้จริงแล้วแน่นอนพวกเจ้าจะเห็นไฟที่ลุกโชน
ثم لترونها عين اليقين.
แล้วแน่นอนพวกเจ้าจะได้เห็นมันด้วยสายตาที่แน่ชัด
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
แล้วในวันนั้นพวกเจ้าจะถูกสอบถามเกี่ยวกับความโปรดปรานที่ได้รับในโลกดุนยา